กว่าจะมาเป็นลิซ่า blackpink ไม่ใช่เรื่องง่าย และเหตุผลลิซ่าอาจไม่ต่อสัญญา วาย จี สะเทือนวงการไปทั่วโลกแล้วครับ หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าลิซ่า blackpink หรือลิซ่า ลลิษา มโนบาล อาจจะไม่ต่อสัญญากับทางค่าย วาย จี Entertainment ออกไป ซึ่งอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ครับก็ใกล้ถึงเวลาที่ blackpink นั้นจะสิ้นสุดสัญญากับทางค่ายแล้ว เรานั้นจะพาทุกคนนั้นย้อนไปว่ากว่าจะมาเป็นลิซ่า blackpink นั้นครับไม่ใช่เรื่องง่ายจุดเริ่มต้นของศิลปินฝึกหัดของค่าย วาย จี Entertainment ลิซ่านั้นเธอเริ่มสนใจในวงการ K-Pop และอยากเป็นศิลปินเกาหลีในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยทางค่าย วาย จี Entertainment ค่ายเพลงชื่อดังของเกาหลีใต้นะครับ ได้มาเปิดออดิชั่นในประเทศไทยเป็นครั้งแรก หลังออดิชั่นผ่านไปไม่ถึงสัปดาห์ วาย จี ก็ยังไม่ติดต่อกลับมา หมอดูนั้นเลยทักว่าให้ลิซ่านั้นเปลี่ยนชื่อจากปานปิยาเป็น lalisa ในปัจจุบันซึ่งหลังจากหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปนะครับ วาย จี Entertainment ก็ได้โทรเข้ามา โดยลิซ่าเป็นเด็กฝึกคนแรกของ วาย จี ที่ไม่ใช่คนเกาหลี ในโปรเจกต์ วาย จี Audition สองพันสิบ โดยในปีนั้นครับมีคนส่งใบสมัครมากกว่า สี่พัน คน ซึ่งทางค่าย วาย จี นะครับก็ได้ออกมายอมรับ หลังจากที่ได้เดบิวต์ BLACKPINK แล้วว่า การมาออดิชั่นที่ไทยทาง วาย จี นั้นไม่ได้คาดหวังอะไรไว้เลย แต่เมื่อมาเจอกับลิซ่ากลับทำให้ทีมงานถึงต้องค้นหาประวัติของเธอเลยทีเดียว และเดินทางมาติดต่อตัวเธอเองกับตัว เพราะความสามารถของลิซ่านั้นคือสิ่งที่ วาย จี มองเห็นและชอบมากๆ จึงได้เดินทางมาที่ไทย และได้ขอให้ลิซ่าไปเป็น trainee ของเกาหลี ซึ่งหลังจากที่ลิซ่าครับได้เป็นสมาชิกของวง BLACKPINK ก็ได้มีแฟนคลับหรือ Blink ที่ชื่นชอบแต่ละสมาชิกของชาวเกาหลี และก็ไม่ได้ปกป้องลิซ่า จึงทำให้เมนของลิซ่าไม่พอใจ และได้แยกตัวออกมาจาก Blink และได้ตั้งกลุ่มที่เป็นแฟนคลับที่เรียกอีกทีว่าลิลลี่ ซึ่งลิซ่านั้นก็มีกระแสแอนตี้มาตั้งแต่ก่อนเดบิวต์แล้ว ถึงความไม่เหมาะสมที่จะให้เธอนั้นเป็นหนึ่งใน member ของ BLACKPINK เพียงเพราะว่าเธอนั้นมาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยไม่สนใจความสามารถของเธอเลย โดยช่วงที่เธอเดบิวต์ใหม่ๆ เธอได้รับแรงกระแทกจากโซเชียลทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาที่ไม่ใช่ type ของเกาหลี จึงมีการลากเธอไปด่าตามบอร์ดต่างๆ และชาวเน็ตเกาหลีนั้นก็ยังได้เอาเรื่องของศัลยกรรมมาเกี่ยวข้องด้วย โดยได้มีการเปรียบเทียบหน้าตาของลิซ่าว่ามีจุดไหนเปลี่ยนแปลงไปบ้าง รวมไปถึงยังมีการขุดคุยว่าพ่อตัวจริงของลิซ่าเป็นใคร และแม่ของลิซ่าทำอาชีพอะไร ซึ่งลิซ่าเองนั้นก็ต้องอดทนกับคำด่าทอและความแอนตี้จากพวกเหล่านี้สูงมากๆ โดยสมาชิกในวง BLACKPINK ออกมายอมรับว่าพวกเธอนั้นต้องอดทนกับคำพูดของพวกแอนตี้ และต้องไปพบจิตแพทย์บ่อยๆด้วย และนอกจากคำด่าทอทางโซเชียล ลิซ่าเองยังเคยโดนด่าทอต่อหน้ามาแล้ว และยังเคยโดนชนแทบล้มประหนึ่งว่าไม่ใช่ศิลปินของค่าย นอกจากการกระทำเหล่านี้จะส่งผลต่อความเจ็บปวดของศิลปินแล้ว ก็ยังส่งผลกระทบต่อแฟนคลับว่าทำไมทางค่ายนั้น ดูแลศิลปินของเธอแบบนี้ ทั้งๆที่ลิซ่าก็หาเงินมาให้ทางค่ายเหมือนกัน แต่กลับไม่ได้รับการดูแลให้เท่าเทียมกับคนอื่น ส่วนเรื่องประเด็นซอฟต์พาวเวอร์ของลิซ่านั้น ลิซ่าทำมาตั้งแต่นานแล้ว ตั้งแต่เพิ่งเริ่มเดบิวต์ โดยลิซ่านั้นได้แนะนำอาหารไทยให้กับ member ในวงกินกัน ได้นำเสนออาหารไทยผ่านสตอรี่ ไอ จี มาโดยตลอด ซึ่งความน่ารักเสมอต้นเสมอปลายของลิซ่านี้ครับ ทำให้แฟนคลับที่รักเธอ ได้ทำการสนับสนุนสินค้าที่ลิซ่าสวมใส่ ไม่ว่าลิซ่าจะโปรโมทอะไร แฟนคลับก็พร้อมสนับสนุน จนกลายเป็นพลังออร์แกนิกที่สร้างยอดขายอย่างมากมาย จนประธานเกาหลีใต้ผู้ที่อยู่กับวงการ K-Pop มาตั้งแต่เริ่มต้น ถึงกับบอกว่าต้องศึกษาลิซ่าให้อย่างจริงจังมากกว่านี้ โดยลิซ่าไม่เคยสนกระแสดราม่า แต่ยังได้ยกเอาความเป็นไทยมาใส่ในเพลง LALISA ซึ่งเป็นอัลบั้มเดี่ยวของลิซ่า จนชุดไทยได้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ออกมาสู่สายตาชาวโลก และสร้างปรากฏการณ์ทำสถิติโซโล่หญิงสูงสุดของประเทศเกาหลีใต้ โดยมียอดการจำหน่ายจากทั่วโลก หนึ่งล้านสามแสนอัลบั้ม และมีรายได้รวมทั้งหมดทำเงินไปทั้งสิ้น แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท บอกเลยครับว่าไม่ธรรมดารายได้มหาศาลขนาดนี้ ลิซ่าถือเป็นนักร้องที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ตั้งแต่ปีคศสองพันยี่สิบ เป็นต้นมา โดยลิซ่าเป็นเพียงศิลปิน K-Pop แค่ไม่กี่คนเท่านั้นครับที่สามารถใช้คำว่าดังระดับโลกได้อย่างเต็มปาก โดย BLACKPINK นั้นมีผลงานที่โดดเด่นเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นงานของวงหรืองานเดี่ยว ล่าสุดเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม ครับ เกิด แฮชแท็ก Lisa Leave วาย จี ฮือฮาไปทั่วโลก หลังจากที่สื่อต่างประเทศนะครับมีรายงานข่าวว่า ค่ายต่างประเทศหลายแห่ง อาทิประเทศจีนนะครับ ต่างเสนอราคาให้ลิซ่า blackpink นั้น ย้ายออกจากค่าย วาย จี สำหรับจำนวนเงินที่เป็นกระแสข่าวนะครับ สูงถึง แปดสิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ หนึ่งแสนล้านวอน ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด พันล้านบาทเลยทีเดียว วาย จี นั้นขึ้นชื่อเรื่องดองงานเพลงหากย้อนไปตลอดระยะเวลาที่ BLACKPINK เดบิวต์นะครับ แม้จะมีผลงานเพลงฮิตติดชาร์ตมากมาย แต่นับรวมๆแล้ว เพลงทั้งหมดไม่ถึง ห้าสิบ เพลง และเคยออกอัลบั้มแค่ สอง ชุดเท่านั้น คือ The Album และ Born Pink ซึ่งก็ไม่สมเหตุสมผลกับอายุเวลาในวงของวง สมาชิกในวง BLACKPINK ก็มีความถนัดและความสนใจแตกต่างกันไป และนับได้ว่าทรงอิทธิพลระดับโลก ส่งผลให้มีฐานแฟนคลับเฉพาะตัวอยู่แล้ว รวมถึงทุกคนนั้นยังขึ้นแท่นแบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับโลก ซึ่งของอยู่ในมือนั้นไม่ต่ำกว่าหนึ่งแบรนด์ หากจะทำสัญญาให้อยู่ต่อนะครับ คาดการณ์กันว่า น่าจะต้องเสนอเงินค่าต่อสัญญากว่า สองหมื่น ล้านวอน หรืออย่างน้อยๆนะครับ ประมาณ ห้าร้อย ล้านกว่าบาท สมมตินะครับว่าหาก Blackpink ไม่ต่อสัญญา แต่ยังคงเป็นสมาชิกในวง เช่นเช่นเดียวกับ ก็อต เซเว่น ที่มีแบมแบมเป็นสมาชิก ทุกคนนั้นต่างไม่ต่อสัญญากับค่ายเดิม และแยกย้ายกันไปอยู่คนละค่าย แต่ทุกคนในวงนั้นยังกลับมาจับมือปล่อยเพลงร่วมกัน อย่างไรก็ตามนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานที่รวบรวมจากข้อมูลข่าวที่เกิดขึ้นทั้งหมด ซึ่งต้องรอคอยทางต้นสังกัดครับ รวมถึงตัวศิลปิน ออกมายืนยันข้อเท็จจริงอีกครั้งครับ งานนี้ครับไม่ว่าตัวลิซ่านั้นจะตัดสินใจอะไรแบบไหนครับ แฟนๆนั้นพร้อม support ทุกก้าวย่างของเธออยู่แล้วครับ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else you succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep